สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเสียบ คอเอ็นแก้วนะครับ อันนี้เอ็นแก้วที่เรามาจากห้องเย็นนะครับหนึ่งถุงถุงละสามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นสี่ถุงนะครับ ถุงละหนึ่งกิโล สี่กิโลนะครับ ที่หั่นอยู่ขณะนี้ เอ็นแก้วนี้ ถ้าบางคนไม่เข้าใจเนี่ยมันจะรวมอยู่ที่คอหมึกคางหมึกนะครับ มันไม่ใช่ครับมันคนละอย่างกัน อันนี้เอ็นแก้วถ้าเราไปสั่งที่ ห้องเย็นนะครับ บอกเขาว่าเอ็นแก้วถุงหนึ่งหรือโลหนึ่งครับ มันจะเป็นถุงมาเป็นถุงใสๆนะครับ จะเป็นคอเอ็นแก้วนะครับ มันจะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ เวลาเราไปย่างเนี่ยมันจะเวลาเรากินเขาจะเรียกกึบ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 นะครับ ที่ลูกค้ามาบอกแบบกึบกึบมีไหมอย่างเงี้ยครับ เอ็นแก้วนี่จะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ กระดูกอ่อนตรงคอมันอ่ะ อันนี้เป็น ส่วนเนี้ยอร่อยครับส่วนเนี้ยเราขายไม้ละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เราจะเสียบไม้ อันนี้เอ็นแก้ว สี่กิโลครับ โลสามสิบบาท ที่ซื้อมาจากห้องเย็นสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาท สี่กิโลครับ เนี่ยครับนี่เราต้องมามันจะเป็นน้ำแข็งติดมาเยอะนะครับ ต้องมาแช่น้ำให้ละลาย แล้วก็มาปั่นเกลือนิดนึง เพื่อให้เพื่อไม่ให้คาวนะครับ มันจะมีกลิ่นของสารอยู่หน่อยนึง ต้องลองดูนะครับ แล้วทีนี้พอล้างให้สะอาดปุ๊บเดี๋ยวทีนี้เราก็มาหั่นอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้มันจะไม่เหี่ยวไม่หดนะครับ มาลักษณะไหนก็อยู่แบบนั้น เนี่ยครับกำลังหั่นเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่งที่เราจับไปจะเป็นคอหนึ่งนะครับ คอหนึ่งหั่นออกไปเนี่ยครับ เราเวลาเราไปเสียบไม้ เบอร์สิบหรือเบอร์สิบสองก็แล้วแต่ใครจะเสียบนะครับใช้ไม้เบอร์ไหน แต่บ่าวยอดใช้ไม้เบอร์สิบเพราะว่ามันพอดีกำลังของบ่าวยอด แต่ถ้าจะให้ดีถ้า นั่นก็ใช้ไม้เบอร์สิบสองครับจะพอดีจับถนัดมือ แค่สองคอครับเราเสียบไม้หนึ่งเราขายได้ไม้ยี่สิบห้าบาท ไม้สามสิบบาท ถ้าบางตลาดเขาขายกันไม้สามสิบนะครับ แต่ส่วนมากบ่าวยอดขายแค่ยี่สิบห้า ถ้าได้คอใหญ่มาบ่าวยอดขายแค่ไม้สามสิบบาท นี่ครับสี่กิโล สี่กิโลเดี๋ยวบ่าวยอดจะบอกทีหลังว่าได้กี่ไม้นะครับ ซื้อมาร้อยยี่สิบบาท โลละสามสิบ สี่สามสิบสองนะครับโลสามสิบ สี่กิโลร้อยยี่สิบบาทครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังหั่นอยู่ครับแล้วทีนี้อยู่ที่กระมังสีฟ้านั่นจะเป็นหมึกดำที่หั่นแล้วนะครับ แช่น้ำไว้ ก็คือแช่น้ำกับน้ำแข็งไว้ก็คือที่เราปั่นเกลือมานะครับ เกลือที่เราปั่นมากลัวมันเค็มติดเนื้อเราก็แช่นิดนึงให้มันละลายออก มันจะไม่เค็มนะครับ เวลาเราไปย่างนี่มันจะแบบนัวๆครับ ไม่เค็ม นี่ครับนี่จะเป็นพอเราล้างเสร็จหั่นเสร็จ เราก็จะมาเสียบ อันนี้จะเป็นไม้ เบอร์สิบนะครับ ที่บ่าวยอดใช้ ตรงด้ามจับมันจะเหลือนิดนึงครับ ถ้าพูดไปก็เสียบประมาณเก้านิ้วครับ เหลือนิ้วนึงเนี่ยครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือถ้า เพื่อนๆอยากใช้ก็ใช้เป็นเบอร์สิบสองก็ได้นะครับ ถ้ามีที่เก็บนะ <laughs> แต่บ่าวยอดนี่ใช้เป็นเบอร์สิบเพราะว่ามันจะลงลังพอดีของบ่าวยอด อันนี้ก็คือขายไม้ยี่สิบห้าบาทครับยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทก็ดูที่เนื้อหมึกแล้วด้วยว่าเราได้ คอเล็กหรือคอใหญ่มาถ้าคอใหญ่มาแค่สองคอก็ขายสามสิบบาทได้ครับแต่ถ้าคอเล็กก็ขายยี่สิบห้า ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับไม้หนึ่งมันจะใช้อยู่ประมาณสองคอ นี่ครับคือเอ็นแก้ว ตัวนี้เวลาไปย่างไม่ต้องย่างนานนะครับย่างแค่พอมันแห้งนิดนึงน้ำหยดก็เอาได้แล้วครับเพราะตัวนี้มันจะไม่คาวเลย ถ้าเราล้างสะอาดมันจะไม่มีกลิ่นคาวของปลาหมึกเลยจะเป็นกระดูกอ่อนนะครับอันนี้ลูกค้าชอบตัวนี้ แต่บ่าวยอดก็ไม่ค่อยทำเยอะเท่าไหร่ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราใส่ไปมันเปลืองน้ำจิ้ม <laughs> แต่ก็กำไรใช้ได้ครับเดี๋ยวบ่าวยอดจะบอกว่ากำไรเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเสียบนะครับใช้ไม้เบอร์สิบแม่บ้านเป็นคนเสียบเสียบแล้วก็วางไว้ก่อนแล้วก็ไปแช่น้ำปูนใสตัวนี้ไม่ต้องแช่นานนะครับแช่น้ำปูนใสประมาณ สิบนาทีก็พอแล้วแล้วก็มัดใส่ลังได้เลย นะครับเสียบแล้ว แต่ขอแนะนำนะครับเอ็นแก้วเนี่ยถ้าอยู่ตามตลาดจะไม่มีขายนะครับมันจะมีอยู่ที่ห้องเย็น ต้องไปซื้อห้องเย็นอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้ราคาดีแล้วก็สดด้วย เอ็นแก้วเนี่ย บ่าวยอดนับได้สิบแปดไม้ครับขายไม้ยี่สิบห้าบาท ต้นทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทให้เพื่อนๆลองไปคำนวณดูนะครับ ว่าได้กำไรเท่าไหร่บวกลบคูณหารเอง ที่เสียบอยู่นี่สี่กิโล สี่กิโลโลละสามสิบบาทหมดไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วบ่าวยอดเสียบได้ สิบหกไม้ หรือสิบแปดไม้มันจะมีเป็นแล้วแต่คอนะครับสิบหกกับสิบแปดนี่ก็คือตายตัวอยู่แล้วมันได้ตายตัวอยู่แล้ว ถ้ามันได้สิบหกไม้เราขายไม้สามสิบถ้าได้สิบแปดไม้ขายไม้ยี่สิบห้านะครับ นะครับมันจะไม่ต่ำกว่านี้เลย เสียบระดับสี่กิโลนะครับถ้าเสียบเล็กจะได้ยี่สิบไม้แต่มันเล็กเกินไปต้องขายไม้ยี่สิบบาท สิบหกกับสิบแปดไม้นะครับจะได้ประมาณนี้เสียบแบบบ่าวยอดเลยนะครับ แล้วขายถ้าสิบหกไม้ขายไม้สามสิบ ถ้าได้สิบแปดไม้ขายไม้ยี่สิบห้า ต้นทุนแค่สี่กิโล สี่กิโลคือร้อยยี่สิบ ลองคำนวณกันดูนะครับอันนี้ก็ถือว่ากำไรดีนะครับกำไรน้องๆหมึกดำเลยนะครับ ปลาหมึกดำนี่ก็คือ ปลาหมึกพระเอกนะครับขายได้กำไรดีแต่เราต้องขยันซอยหน่อย เพราะว่าปลาหมึกดำนี่คนไม่ค่อยอยากทำกันอยากขายเป็นตัวเพราะมันทำยากแต่อันไหนที่ยากๆอ่ะ มักมีกำไรนะครับ อันนี้ก็คือ ที่เสียบนี่ก็คือเป็นหมึกดำครับหมึกดำแล้วก็ เป็นคอหมึก แล้วก็ไปแช่น้ำปูนครับ แค่นี้นะครับคลิปนี้